เนื่องจากฟอร์มาลีนมันเป็นสารเคมีที่ราคาถูกนะครับเขาก็เลยเอามาใช้จริงๆแล้วนี่อันตรายหลักๆเนี่ยอยู่ที่ผู้ประกอบการเองนะครับ สารเคมีที่เราได้ยินหรือว่ารู้จักกันในชื่อของฟอร์มาลีนนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นสารละลายของสารอีกตัวหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าฟอร์มาลดีไฮด์ซึ่งฟอร์มาลดีไฮด์เนี่ยมันเป็นแก๊สนะครับพอเขาเอามาละลายน้ำเนี่ยเขาก็เรียกมันว่าฟอร์มาลีนนะครับซึ่งก็จะมีความเข้มข้นอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คราวนี้เนี่ยฟอร์มาลีนเป็นสารพวกไฮโดรคาร์บอนนะครับก็คือมีไฮโดรเจนออกซิเจนแล้วก็คาร์บอนเป็นองค์ประกอบนะครับซึ่งพบได้ทั่วไปนะครับร่างกายเราเองเนี่ยก็สามารถผลิตฟอร์มาลดีไฮด์ได้นะครับในกระบวนการเมตาบอลิซึมเนี่ยมันก็จะให้ฟอร์มาลดีไฮด์ออกมาในปริมาณที่ ค่อนข้างเจือจางหรือว่าน้อยซึ่งโดยปกติร่างกายเราก็จะมีกระบวนการกำจัดสารพวกนี้ได้ฟอร์มาลดีไฮด์เนี่ยครับก็เป็นสารที่ใช้ในอุตสาหกรรมหลากหลายชนิดนะครับเป็นสารตั้งต้นที่ใช้ผลิตสารเคมีชนิดอื่นๆฟอร์มาลีนนะครับจะใช้กัน เยอะใน พวกสัตว์น้ำนะครับเพราะว่าความสามารถที่สำคัญของฟอร์มาลีนก็คือความสามารถในการฆ่าเชื้อนะครับมันสามารถฆ่าได้ทั้ง เชื้อราแบคทีเรียหรือว่าไวรัสซึ่งนั่นก็เป็นสาเหตุที่เราใช้ฟอร์มาลีนในการที่เอามาดองศพหรือหลายๆคนอาจจะเรียกฟอร์มาลีนว่าน้ำยาฉีดศพนะครับเพราะว่าคุณสมบัติของมันเนี่ยนอกจากจะฆ่าเชื้อได้แล้วเนี่ยมันยังไปเปลี่ยนสภาพของโปรตีนนะครับก็จะทำให้ เนื้อเยื่อนะครับหรือศพ ไม่เน่าเปื่อยซึ่งนั่นก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ผู้ประกอบการนะครับเลือกเอาฟอร์มาลีนมาใช้เพื่อที่จะถนอมพวกอาหารอย่างเช่นเนื้อสัตว์ผักผลไม้หรือแม้แต่อาหารทะเล จริงๆเรามีกฎหมายอยู่นะครับเป็นเกี่ยวกับเรื่องของอาหารนะครับเป็นพรบซึ่งมีข้อห้ามเลยว่าห้ามมีฟอร์มาลดีไฮด์เนี่ยปนเปื้อนในอาหารโดยเด็ดขาดนะครับถ้าตรวจเจอเนี่ยก็คือผิดเลยก็คือจะไม่ได้มีขั้นต่ำว่าเท่าไหร่เท่าไหร่ก็คือห้ามมีเลย นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในปริมาณที่ต่ำมากเนี่ยบางทีเราจะ ตรวจตรวจได้ยากทุกวันนี้อาจจะมีชุดคิดนะครับเป็นเครื่องมือง่ายๆหรือว่ามีเครื่องมือที่ใช้ตรวจแต่ว่าก็คงไม่ใช่ว่าประชาชนทุกคนเนี่ยจะสามารถเอาไปตรวจได้เนื่องจากฟอร์มาลีนมันเป็นสารเคมีที่ราคาถูกนะครับเขาก็เลยเอามาใช้ในเรื่องพวกนี้จริงๆแล้วนี่อันตรายหลักๆเนี่ยอยู่ที่ผู้ประกอบการเองนะครับเพราะว่าผู้ที่ใช้สารเคมีพวกนี้เนี่ยจะต้องสูดดมสัมผัสเขาก็จะได้รับสารเคมีในความเข้มข้นที่สูงมากๆนะครับสำหรับผู้บริโภคเองแล้วเนี่ยถ้าเรารับประทานอาหารที่มีฟอร์มาลีนในความเข้มข้นที่ค่อนข้างสูงหน่อยเนี่ยเราก็จะมีอาการ คลื่นไส้มึนหัวแล้วก็อาเจียนถ้าในปริมาณที่สูงมากพอนะครับก็เคยมีเคสที่ทำให้เสียชีวิตที่เขาเสียชีวิตก็คือทางเดินอาหารเนี่ยก็คือเหมือนจะถูกไหม้ไปเลยเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งมันสามารถเปลี่ยนเป็นกรดได้ด้วยพวกฟอร์มาลีน ที่ความเข้มข้นสูงก็คือกรดเดียวกับน้ำยาฆ่ายางครับแล้วในระยะยาวนะครับก็มีการศึกษาว่าฟอร์มาลดีไฮด์เนี่ย เป็นสารเคมีที่ อาจจะส่งผลให้เกิดมะเร็งได้ด้วยครับ เราก็สามารถสังเกตได้คร่าวๆนะครับ อาหารอะไรที่มันดูสดอยู่นานๆนะครับ ตั้งไว้ในที่แห้งแล้วมันยังดูสดอยู่เนี่ย ก็อาจจะคิดนิดนึงนะครับ หรือว่าถ้าใครที่มีสัมผัสดีๆนะครับ ลองดมกลิ่น บางคนอาจจะได้กลิ่นของมันก็ได้นะครับ เพราะว่าฟอร์มาลดีไฮด์เนี่ยจะมีกลิ่นที่ค่อนข้างฉุนเป็นเอกลักษณ์ ถ้าปริมาณมากพอเนี่ยมันจะทำให้เราน้ำตาไหลได้เลย ก็คือแสบเลย ทุกวันนี้นะครับก็มีการพยายามใช้สารเคมีเพื่อ ทำให้องค์กรเนี่ยได้ผลประโยชน์ได้กำไรนะครับ เยอะที่สุด แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามีจิตสำนึกหรือมีจรรยาบรรณนะครับ เราก็ควรจะคำนึงถึงสวัสดิภาพของผู้บริโภคด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของผู้บริโภคเนี่ยก็ทุกวันนี้อาจจะใช้ชีวิตยากขึ้นนะครับ แต่ว่าเพื่อความปลอดภัยของตัวเองก็ ถ้าเรามีความรู้พวกนี้เบื้องต้นพื้นฐานเนี่ยครับ มันก็จะทำให้เราสามารถคิดวิเคราะห์แล้วก็ตัดสินใจในการเลือกบริโภคอาหารได้ครับ